สองร้อย วัตต์จริงๆแล้วไซส์ขนาดนี้ สองร้อย วัตต์ที่ขายแข่งราคาในท้องตลาด ตัวแค่นี้เอง ต่างกันเยอะมาก สวัสดีครับวันนี้ร้านพัทธิลาช็อป NBL System นะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าโคมไฟพี่โบตัว สองร้อย วัตต์นะครับ หน้าตาเป็นยังไง แล้วขนาดจริงๆแล้วตัว สองร้อย วัตต์เนี่ย มันควรที่จะขนาดเท่าไหร่นะครับ ครั้งก่อนคลิปก่อนนะครับ เราเทียบกันแล้วระหว่าง สองร้อย วัตต์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ของเรานะครับ ซึ่งมันเป็นขนาดเดียวกันเลย เดี๋ยวผมย้อนคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือตัว สองร้อย วัตต์ ที่ขายราคาไม่แพงในท้องตลาดนะครับ บอกว่าซื้อ สองร้อย วัตต์ ราคาเท่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ของเรา เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์กับ สองร้อย วัตต์ของเขา ล่ะ ตัวโคมเท่ากันเป๊ะเลย เห็นไหม เห็นไหมครับ โคมเท่ากันเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวโคม สองร้อย วัตต์ของเราว่า ไอตัว สองร้อย วัตต์ของเราอ่ะ ที่เราบอกที่ลูกค้าบ่นว่า สองร้อย วัตต์จริงๆ ทำไมของร้านเรามันแพงนะครับ มาดูกันว่าตัว สองร้อย วัตต์ขนาดเท่าไหร่อ่ะ ตัวนี้คือ สองร้อย วัตต์จริงๆนะครับ สองร้อย วัตต์ ชัดเจนนะครับ สองร้อย วัตต์ ดูเมื่อเทียบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ เห็นไหมครับ ว่ามันคนละขนาด อ่ะ ผมเทียบกับตัว สองร้อย วัตต์อีกยี่ห้อหนึ่ง เห็นไหมครับ สองร้อย วัตต์เหมือนกัน แต่ความจริงตัวเนี้ย มันน่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ตัวเนี้ยมันเป็น สองร้อย วัตต์จริงๆนะครับ ก็ขนาดมันต่างกันให้เห็นชัดๆครับ ขนาดมันต่างกัน ผมถึงบอกว่าตัว สองร้อย วัตต์ที่ขายกันราคาไม่แพงในท้องตลาดเนี่ย เขาจะทำราคาได้ยังไง เมื่อโคมมันเป็น สองร้อย วัตต์ มันก็จะต้องมีพวกแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้น ขนาดของโคมที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้เทียบให้ดูระหว่างตัว สองร้อย วัตต์นี่นะครับ ที่บอกว่าราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้กับตัวเนี้ย สองร้อย วัตต์ของเรานะครับ ขนาดต่างกันนะ เดี๋ยวดึงลูกตัวโคมขึ้นมาดูเลยดีกว่าว่าโคมเวลาเราดึงขึ้นมาแล้วเนี่ย ขนาดต่างกันไหม มองด้วยกล่องอาจจะดูว่าเฮ้ยมันหลอกตาหรือเปล่า กล่องเราดึงหน้าดึงหลังหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูตัวโคมกัน อ่ะตัวเนี้ยที่บอก ที่บอกว่าสองร้อยวัตต์ นะครับ มาดูของเราสองร้อยวัตต์ของเราหน้าตาเป็นไง นี่ เห็นไหมครับ สองร้อยวัตต์เจ้าอื่น ก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ของเรา อันนี้สองร้อยวัตต์ของเรา นะครับนะ โคมต่างกันเลยนะครับ เห็นไหมโคมต่างกันนะครับขนาดจริงๆต่างกัน ให้ดูนะครับสองร้อยวัตต์เห็นไหม แค่ขนาดก็เห็นแล้วว่าต่างกันนะครับบางร้านจะเอาตัวหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์เนี่ย เป็นภาพหน้าปก เสร็จแล้วพอตัวราคาเนี่ยเขาก็จะใส่ราคาของตัวห้าสิบวัตต์เอาไว้ ซึ่งเวลาลูกค้าดูบอกเนี่ยหน้าปกขึ้นเนี่ยตัวเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์แต่ราคาถูกมากเลย ราคาไม่กี่บาทเองก็นั่นอ่ะมันเป็นมันเป็นราคาของตัวห้าสิบวัตต์เอาตัวเนี้ยขึ้นหน้าปกแล้วก็ใส่ราคาห้าสิบวัตต์สั่งหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ภาพต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ราคาก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ อย่างเงี้ย ประเภทเนี้ย จะทำให้ลูกค้าโดนหลอกได้เยอะและสุดท้าย เราก็มามองว่าเฮ้ยร้านค้าหลอกแต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาวางแผนไว้มันเป็นกลยุทธ์ในการขายของเขาดังนั้นถ้าเราจะซื้อ ข้อที่หนึ่ง ต้องดูให้ดีนะครับสเปครายละเอียดขนาดของตัวโคมต้องระบุไว้ชัดเจนคือถ้าระบุไม่ไม่ชัดเจนเนี่ยอย่าไปซื้อเลยดีกว่านะครับเลือกร้านที่เขาระบุชัดเจนไม่ว่าจะเป็นร้านเราหรือร้านอื่นนะครับ เลือกร้านที่เขาระบุขนาดชัดเจนนะครับขนาดเนี้ยสองร้อยวัตต์ชัดเจนขนาดเท่าไหร่เส้นผ่าศูนย์กลางของหลอดเท่าไหร่ นะครับ ขนาดก็ต่างกัน สองร้อยวัตต์สองร้อยวัตต์นะครับถ้าเสียตังค์ที่จะซื้อสองร้อยวัตต์หรืออยากได้สองร้อยวัตต์ก็ต้องได้สองร้อยวัตต์ไปจริงๆ ไม่ใช่ซื้อสองร้อยวัตต์แต่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์เป็นตัวสอดไส้มานะครับและสกรีนใหม่เป็นสองร้อยวัตต์อันเนี้ย ถือว่า สินค้าไม่ตรงกับ สิ่งที่เราจะต้องการซื้อนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นสองร้อยวัตต์ แต่ว่าราคาก็เป็นราคาของหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ นะครับซึ่ง ทำให้ลูกค้ารู้ว่าเออเนี่ยได้สองร้อยวัตต์มาในราคาถูก แต่จริงๆแล้วลูกค้าซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์เท่านั้นแหละลูกค้าไม่ได้ซื้อสองร้อยวัตต์หรอกนะครับสองร้อยวัตต์โคมมันต้องเท่านี้ โคมมันเริ่มเทิมเลยนะครับแล้วแบตข้างในมีสามเซลล์ ตัวเนี้ยแบตข้างในมีสองเซลล์ มันใส่สามเซลล์ไม่ได้มันเต็มนะครับตัวเนี้ยใส่สามเซลล์อยู่ข้างใน ที่บอกได้ตรงๆเพราะว่าทางร้านเราอะ แกะแล้ว แกะเพื่อที่จะดูแล้วก็ ดูรายละเอียดทั้งหมดของตัวโคมเนี่ยก่อนที่เราจะขายลูกค้านะครับ ต่อให้ลูกค้าไปซื้อในห้าง ของมาจากลังพวกนี้ ในห้างเขาก็ไม่ test ให้ลูกค้าหรอก นะครับ แต่ทางเราอ่ะเรา test ให้ทุกทุกโคม ทุกโคมอ่ะแกะมา test หมด ครับ แกะมาเรียงกันหมด test ทีละตัวทีละตัวเราค่อยเก็บใส่กล่อง เวลาลูกค้าสั่งถึงจะได้โคมที่ มีการ คิว ซี ซ้อนกันแล้ว คิว ซี จากโรงงานมาส่วนหนึ่งแล้ว แล้วมา คิว ซี เฉพาะผู้ขายอีก นะครับ ดังนั้นเราขายในราคาเท่ากับเขาอะเท่ากับคนอื่น แต่ว่า ทำไมถึงต้องเลือกร้านเรา เพราะว่ามันมีการ คิว ซี มันมีการ เช็ค โคม เช็ครีโมท เช็คการชาร์จก่อนที่จะส่งลูกค้า นะครับ เพื่อให้มันเกิดปัญหาต่อการใช้งานเนี่ย น้อยที่สุด ดังนั้นเวลาที่ลูกค้ารับของจากทางร้านไปใช้เนี่ย โอกาสที่ของจะมีปัญหามันน้อยมากนะครับ จากตัวของของเอง เพราะถ้าถ้าเราเจอตัวที่มันมีปัญหาเนี่ย เราก็จะเก็บแล้วเตรียมส่งคืนเลย นะครับ ส่วน ตัวไหนที่ทดสอบแล้วโอเค เราก็จะเก็บใส่กล่องมีวิธีการภาษาไทยเสียบลงไปด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการพวกนี้ จะมีไลน์ของส่วนของงาน service เข้าไปให้ลูกค้าด้วย เวลาลูกค้าเอาไปใช้แล้วจะสอบถามนู่นนี่นั่นเพิ่มเติม ในส่วนของเรื่องของการใช้งาน ก็สอบถามไปในไลน์ service เลย แพลตฟอร์มออนไลน์ มันก็จะมีส่วนที่ ขนส่งจะราคาถูกกว่าสั่งทางหน้าเพจนะครับ ดังนั้นแล้วแต่คนชอบถ้าอยากเร็วไม่ต้องการรอต้องการรู้ทันทีเลยส่งของ อันเนี้ยสั่งทางหน้าเพจได้ของทันที มีโค้ดมี ไทม์ไลน์ทุกอย่างในการวันส่งวันนี้ของจะถึงลูกค้าพรุ่งนี้อะไรเราจะบอกได้ทันทีเลย เพราะว่าเราเป็นผู้ส่งเองนะครับ แต่ถ้าส่งผ่านแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มจะเป็นผู้กำหนดลงไปในแอปของลูกค้านะครับว่า สินค้าจะได้รับประมาณการวันที่เท่าไหร่ ในแพลตฟอร์มจะบอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามมาจะบอกเลยว่า ของจะถึงลูกค้าประมาณวันที่เท่าไหร่ นะครับ ดังนั้นลูกค้าสั่งมา เราจะส่งทุกวันนะครับ สั่งมาวันนี้เราก็ส่ง สั่งมาวันนี้เราก็ส่งนะครับ จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับระบบของขนส่งของแต่ละแพลตฟอร์ม ถ้าเป็นทางหน้าร้านทางทางหน้าร้านเลย เราส่งตรงปุ๊บเราก็ส่งถึงลูกค้าเลยนะครับ ยกเว้นลูกค้าที่ต้องการสั่งเป็นจำนวนมาก เช่น สั่งยกลังอะไรพวกนี้ก็ต้องมีกระบวนการเพิ่มเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งโดยเจ้าหน้าที่ของทางร้านเองนะครับ ส่งโดยขนส่ง ต่างๆ ซึ่งมันจะมีเรทค่าส่งแตกต่างกันออกไป นะครับ แต่ขอให้มั่นใจว่า สั่ง สองร้อย วัตต์ต้องได้ สองร้อย วัตต์ สั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ไม่ใช่สั่ง สองร้อย วัตต์ แต่ได้โคมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แต่สกรีนเป็น สองร้อย วัตต์ไปนะครับ อันนี้ไม่เอานะครับ ใช้งานไม่ได้ พูดมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแผงโซลาร์เซลล์กันบ้างว่าไอ้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ระหว่าง สองร้อย วัตต์ที่ตีกามา ตีกาทับมาว่าตัวนี้เป็น สองร้อย วัตต์ ราคาไม่แพง กับ สองร้อย วัตต์จริงๆอ่ะ แผงมันต่างกันไหมนะครับ เรามาดูเลยว่าแผงมันต่างกันไหม เดี๋ยวพอดูปุ๊บจะเห็นภาพชัดเจนเลย ผมจะทาบให้ดูเลยว่า ระหว่างตัวที่เขาตีว่า สองร้อย วัตต์ กับตัวที่มันเป็น สองร้อย วัตต์แบบจากโรงงานมาจริงๆเนี่ย ขนาดมันต่างกันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้เป็น แผงที่ตีมาว่า สองร้อย วัตต์นะครับ แต่ที่เราบอกว่ามันคือไซส์เดียวกับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ของเรา นะครับ เห็นไหม มันคือไซส์เดียวกันกับ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ พอผมทาบกล่องกล่องมันจะปิดเสมอกันพอดี แสดงว่ามันเป็นแผง ตัวเดียวกัน ตัวนี้ลงชัดเจนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ตัวนี้ลงว่า สองร้อย นะครับ ของเราอันนี้นะ นะครับ ทีนี้มาดูตัว สองร้อย จริงๆบ้างว่า ไอตัวหน้าตาแผง สองร้อย จริงๆมันเนี่ย ขนาดเท่าไหร่ นะครับ เนี่ย นะ ตัว สองร้อย จริงๆนะครับ เดี๋ยวผม สไลด์เข้ามาข้างหลังให้ดู เห็นไหมครับ ตัว สองร้อย จริงๆอยู่นี่เลย นี่สนิทแล้ว ถ้าเสียบมานี่ก็เลยละ นะครับ แผง สองร้อย วัตต์จริงๆอ่ะ แผงใหญ่กว่า นะครับ นะ ใหญ่กว่านะ ไม่ใช่ขนาดเดียวกันนะครับ ไม่ได้ตีกา นะ ด้านบนระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเป็น โอ เอส สองร้อย นะครับ ก็คือแผงของ สองร้อย วัตต์ ครับ แตกต่างกันเลยนะครับ แตกต่างกัน ขนาดแตกต่างกัน ครับ เห็นไหม สองร้อย วัตต์ ซื้อ สองร้อย วัตต์ ก็ต้องได้ สองร้อย วัตต์ ไม่ใช่ว่าซื้อ สองร้อย วัตต์ ได้ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ไปตีกาเป็น สองร้อย อันเนี้ย เวลาเราไปใช้แล้วเราแบบ รู้สึกว่าโดนหลอกตลอดเวลานะครับ ดังนั้นจะซื้อของเช็คให้ดีนะครับ ว่าไอ้โคมที่เรา สั่งมาเนี่ย มัน สองร้อย จริงๆ หรือเขาทำวัตต์เป็น สองร้อย แต่ใช้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เพื่อให้มันดูว่าเนี่ย สองร้อย วัตต์ราคาถูกกว่าเจ้าอื่น นะครับ ดังนั้นมันจะไม่มีปัญหาเลยสำหรับลูกค้าที่ถามมาว่า ทำไม สองร้อย วัตต์ที่อื่นราคามันถูกกว่า ก็ ไอ้สองร้อย วัตต์ที่ลูกค้าถือนั่นนะมันคือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ สองร้อย วัตต์จริงๆแล้วขนาดมันใหญ่กว่านะครับ ยึดขนาดเป็นสำคัญ สเปคของโคมเป็นสำคัญว่าข้างในสเปคเท่าไหร่ แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ ขนาดโคมที่ใหญ่ขึ้น แบตเตอรี่ก็ต้องเพิ่มขึ้นตามตัวนะครับ แผงก็ต้องเยอะใหญ่ขึ้นตามตัว เพราะว่า เรามีแบตเตอรี่มากขึ้น แต่เราใช้แผงเท่าเดิม มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะชาร์จได้ทัน นะครับ ซึ่งขณะที่เราใช้ตัว สองร้อย วัตต์อย่างเงี้ย ในระหว่างวันเนี่ย เพราะเราไม่สามารถควบคุมแสงแดดได้ เรารู้ว่าบ้านเราแดดเยอะ แต่เราไม่สามารถควบคุมแดดได้ว่าให้แดดมันตกที่แผงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งวันนะครับ ดังนั้นเราใช้โคมที่ใหญ่ขึ้น แผงก็ต้องใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าขนาดมันเนี่ยมันเป็น สองร้อย วัตต์แล้วนะ แต่จริงๆแล้วไส้ในมันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ มันก็ทุกอย่างมันก็เป็นของ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เท่านั้นเอง สู้เราซื้อให้มันตรงตรงแบบตรงรุ่นดีกว่า สำหรับวันนี้ฝากไว้นะครับ สองร้อย วัตต์ ตัวใหญ่นะครับ สองร้อย วัตต์ตัวขนาดนี้นะ ถ้า สองร้อย วัตต์ตัวไซส์เท่านี้ผิดแล้วนะครับ ผิดแล้ว หรือพวก สองร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ แผงเท่าฝ่ามือ อันนั้นยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับ อันนี้ฝากไว้เลยนะครับว่า สองร้อย วัตต์ต้องขนาดนี้นะครับ ไซส์นี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลูกค้าสามารถติดตามสั่งซื้อทุกอย่างได้ตามลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดนะครับ ตามไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ หลังคลิปนะครับ ทักไลน์จะให้ข้อมูลได้ดีกว่า เพราะว่ามันสามารถส่งได้ทั้งภาพและข้อมูลของตัวสินค้าที่เราต้องการจะซื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากคุยโทรศัพท์นะ แต่ว่าพอคุยโทรศัพท์แล้วไม่สามารถตอบได้ว่า ตัวเนี้ยหน้าตาเป็นยังไง ตัวเนี้ยหน้าตาเป็นยังไง ถ้าถ้าทักผ่านไลน์ปุ๊บทุกอย่างจะได้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับมาดูกันว่าในกล่อง สองร้อย วัตต์ โอ เอส สองร้อย จริงๆนะครับ โอ เอส สองร้อย แท้ๆนะ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ในตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ก็จะมีตัวแผงและมีขาอยู่ทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันมีการตรวจเช็คทุกแผ่นทุกตัว ทุกกล่องนะครับ ว่ามีทั้งแผงและขาอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่ง และขนาดตามนี้เลยนะครับ ขนาดตามรายละเอียดด้านล่างเลยนะ รายละเอียดระบุระบุไว้ว่า โอ เอส สองร้อย เนี่ย แผงกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับ ตัวโคมกว้างคูณยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเปิดตัวโคมให้ดูนะครับว่าเมื่อเราเปิดกล่องตัวโคมมาแล้วเนี่ย ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอกาสที่อุปกรณ์จะไม่ครบมันมีน้อยมาก เพราะว่ามันมีการตรวจเช็คทุกขั้นตอนนะครับ เปิดกล่องมามีชุดรีโมทสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ถ่านมาพร้อมตัวชุดพุกชุดน็อตหางปลามาทั้งหมดนะครับ อยู่ในซองเดียวกัน พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีวิธีการภาษาไทยมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี คิว อาร์ Code ของ Service มาให้ด้วย สามารถสแกนและสอบถามข้อมูลทางเทคนิคเพิ่มได้ กรณีที่เราสงสัยนะครับ ต่อมาตัวโคม ตะขอไม่เคยหาย เพราะเราจะดึงออกจากกล่องแบบนี้ นะครับ ดึงแบบนี้เลย ดังนั้นไม่มีทางที่ส่งไปหาลูกค้าแล้วตะขอไม่มีนะครับ ถ้าเป็นของร้านเรามีตะขอทุกตัวนะครับ โอเคสำหรับโคมไฟ สองร้อย วัตต์มีเท่านี้นะครับ ก็จะมีตัวโคม มีชุดอุปกรณ์ แล้วก็มีวิธีการภาษาไทยนะครับ ขอให้รู้ว่าโคมทุกตัว test มาแล้วทุกตัว มีการชาร์จเข้าเปิดกดรีโมททุกตัว รีโมท test แยกกันทุกตัวนะครับ รีโมทของตัวนี้ test เฉพาะตัวนี้เท่านั้น ไม่ได้ test กับตัวอื่นด้วยนะครับ ดังนั้น test รีโมทแบบหนึ่งต่อหนึ่ง test โคมแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แผงชักออกมาตรวจสอบทั้งหมดนะครับ ว่ามีขาครบนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไป สองร้อย วัตต์ มั่นใจได้ ได้โคมพี่โบ สองร้อย วัตต์ ของแท้แน่นอน สั่งร้านเรา ขอบคุณครับ